Unbox ของจาก TikTok กันค่ะ นี่คือของที่แบบสั่งมาจาก TikTok แล้วก็คือเยอะมากทุกคนคือหลายกล่องมากเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูมาเริ่มคือฉันไปสั่งมันหนึบแบบเคลือบช็อกโกแลตมา ซึ่งแบบฉันแบบไม่เคยกินมาก่อนเลยเหมือนกันก็เจ็ดสิบเก้าบาททุกคนแต่ให้มาห้าหัว เนี่ยคือมันเป็นแบบ feel แบบมันหนึบคือเคลือบกับช็อกโกแลตเลย ซึ่งแบบฉันก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะแก เนี่ยหุยคือแบบดูดิ หัว อืมอร่อย อืมอร่อยอ่ะ แกอันนี้คือเป็นของลิลิทกับอีฟ อันนี้คือฉันซื้อมาแบบทั้งหมดเลยนะ คือสิบกว่าขวดที่ว่าจะเอาไป จริงๆ ฉันมีกลิ่นนี้สองแล้วก็อะไรนะ Dream of Heaven อันนั้นเอาไปสามเพราะว่ากลิ่นเซ็กซี่มาก อันนี้คือฉันชอบมากแกเนี่ยแกดูแพ็กเกจ แล้วคือข้างในอ่ะอยากจะบอกว่าแกคือเขามีความแบบกลิตตรง glitter แกนึกออกปะคือฉันมีแบบสะสมไว้เยอะมากแล้วแกดูนี่ คือมันเป็น glitter แกคือแบบ ทรงพาคิวว่า คือฉันชอบมาก อันนี้กลิ่นหอม อันเนี้ย หอมมาก อันนี้คือชอบมากๆทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไรอะ แต่แบบมันมันเขียนว่าแบบเออมาจาก SHEIN ฉันก็ฉันก็สั่ง SHEIN ไปแบบ สองหมื่นกว่าแต่ฉันโอ้ คือสะใจแบบชะนีอย่างฉันมากแกนึกออกปะตาก็มีอยู่แค่คู่เดียวนะคะ แต่นี่ค่ะ นี่คือชะนีที่ว่าขาดขนตาไม่ได้ ทุกคนคือ เยอะก่อนคือเยอะไปเยอะก่อนโอ๊ยหนึ่งสองสาม เก้า แล้วอันหนึ่งคือหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าห้าเท่าไหร่วะโห เกินนี่คืออะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวมาแกะดูนะทุกคนมันคืออะไรอ่ะ คือฉันสั่งไปแบบเยอะมากจริงๆทุกคน เยอะแบบเยอะอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยนี่ไง มันคือแปรงทุกคน มันคือแปรงที่ว่าด้านนี้คือ contour แล้วด้านนี้ก็คือเป็นแปรงเซ็ตแป้งป้าไม่แน่ใจ อ๋อไฮไลท์ แปรงไฮไลท์กับ contour นะคะ ของ Brow It นะ ของน้องชาดทุกคนสองหัวนี่สี่ร้อยเก้าสิบบาท ตอนแรกคือ โอ้ยมันคืออันนี้ไง มันคือคอนซีลเลอร์ของลากาด ทุกคนมันคือคอนซีลเลอร์ของลากาซึ่งแบบแกคือฉันติดตามเขามาตั้งนานมากเลยนะ ของลากาเนี่ยสำคัญที่แบบพลาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้แก คือฉันไม่เคยลองอะแต่ว่าฉันเอามาลองนะ มันเป็นแบบตัว blush หรอ เป็น blush ครีมของลากาทุกคนใครเคยใช้บ้าง แต่ว่าอันเนี้ยเคสเอามาเป็นสีแบบสีชมพูเลยอะไม่แน่ใจว่ามันชื่อว่าสีอะไรอะ Baby in Love นะคะ สี Baby in Love ก็ไม่แน่ใจอะว่ามันแบบมันดีไหมนะ เดี๋ยวลองดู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 คือตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยใช้แบบของ Lagrde เลย แกคือมันเป็นพับจิ๋วเว้ยเนี่ยคือพับจิ๋วของเขาซึ่งแบบน่ารักมากแล้วแพ็กเกจคือน่ารักมาก ที่สำคัญคือสีคือแบบน่าตกใจมาก แต่ฉันเห็นเขารีวิวอะแต่ว่าเอาจริงๆปะ สาวสองสีอะฉันเห็นแบบรีวิวน้อยมากๆ แต่ว่าฉันก็ลองเสี่ยงดูเพราะมันแค่แบบสองร้อยน่าจะสองร้อยหกสิบเก้าหรือสองร้อยเจ็ดสิบเก้าประมาณเนี้ยทุกคนมาลองใช้เลยปะตื่นเต้นกับแบบพับอะไรแบบนี้มากเลยอะคือน้องแบบ แกคือนาง cute มาก ดูนี่ดี คือ cute แบบ cute ว่าก่อนเปิดก็คือแบบจะมีแบบสติกเกอร์สติกเกอร์ให้นะคะมัน แกคือสีแบบ สีแบบน่ารักมากอะ แล้วสีน่ากลัวมากขอโทษทีเหอะ เฮ้ย แกแต่เกี่ยวออกมาก็ก็กุ้ยก็ดีอยู่นะ เกี่ยวออกมาอุ้ยลองเลยปะเอาแล้วนะ แต้มแต้มแต้มอุ้ย โอเคมาลอง เอานะ แก เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยแกดีมาก แกแบบแกดีมากเลยอะ ทุกคนคือ ทุกคนคือตอนนี้หน้าพุ่งแบบ แกสวยมาก แกคืออยากให้เห็นใกล้ๆคือลากาทำถึงมากนะ คือฉันไม่เคยใช้แพ็กเกจของเขาเลยอะแต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแกคือสีมันสวยอะ แกดูนี่ดิคือสีสวยมากทุกคนดูใกล้ๆ ตอนแรกคือฉันนึกว่าแบบผิวสองสีคือแบบไม่รอดนะคะ แต่นี่คือเกินเรื่องเกินราวมาก เอางี้นะ สั่งจนแบบเหมือนว่าบ้านผลิตเงินเองอะงงปะ คือตอนเนี้ย คือ เมื่อไหร่จะออกก่อนอันดับแรก อุ้ยทุกคนมันคือนี่มันคือ contour แกนั่นคือ contour ของชาลิน ซึ่งมันดังมากใน TikTok ทุกคนพูดจริง ๆ นี่คือสี contour เบอร์ศูนย์สองซึ่งเอาจริงๆนะมันเทียบกับ เอ่อตัว Fenty สีมอคค่าที่ฉันใช้อยู่ประจำแกคือแล้วอันนี้คือแท่งร้อยกว่าบาทคือแบบทำถึงเกิน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาแต่งหน้าให้ดูกับตัวนี้คือแบบจึ้งจริงหมดไปแล้วนะคะกับการ unbox วันนี้นะคะ ทุกคนเอาจริงๆป้าแกคือฉัน happy มากในการเปิดกล่องไม่แน่ใจว่าแบบใครที่ว่าดูคลิปนี้อยู่นะคะ จะเป็นเหมือนฉันบ้างที่ว่าทุกครั้งเลยในการที่ว่าออเดอร์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกล่องมันมาแล้วแบบพอเปิด feel เปิดกล่องคือมันจะมีความรู้สึกแบบมัน happy ปิดคลิปนะคะ เรามากิน KFC กันเถอะค่ะทุกคนนี้หมดไปห้าร้อยกว่าบาทคืองงมาก ขอตั้งมุมต่ำหน่อยนะทุกคนเออจริงๆ ขี้เกียจแบบเอามุมแบบสูงแล้วค่ะ ชอบกิน นักเก็ตมากทุกคน แต่ว่าอันนี้มันแบบมันดูแบบเก่าอะค่ะ มันคือมันคือเก่าอะค่ะ อืม คือเหี่ยวแล้วนะคะเนี่ย หรออร่อยมาก ทุกคน แล้วก็เขาจะมีซอสของเขาอยู่นะ อืม เนี่ยซอสอันนี้ให้ชอบมาก อร่อยมาก นี่ เนี่ย ซอสอันนี้ ซอสอร่อยมากเลยอะ นี่ทุกคน จิ้ม ท่วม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 นะคะ อร่อยมาก อืม สั่งไก่มา เนี่ย ไก่ทอดอันหนึ่งสี่สิบห้าบาท แพงปะ หาดใหญ่แบบนี้แหละ เสียดายอะนักเก็ตแบบ มันเย็นแล้วอะ เนี่ยชอบชอบซอสนี้มากเลยอะ อืม อืม อืมอร่อยมาก เนี่ย อืมอร่อย ปิดคลิปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย